ที่สะโพกครับ เพราะว่ามันมันรับน้ำหนักเวลาเรา ลงลูกระนาดขับตกหลุมอะไรแบบเนี้ยครับ เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกอะครับ
อื
ทับเส้นประสาท
ม
มัน น่าจะเกี่ยวกับการนั่งนานด้วยครับ นั่งอยู่ที่เดิมซ้ำๆมันมันกดทับครับ อาการมันมันค่อย หนักขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมไม่ได้รักษาตั้งแต่แรกครับ เพราะว่าส่งตอนกลางคืน มองไม่ค่อยเห็นหลุมด้วยครับ ที่สะโพกครับ เพราะว่ามันมันรับน้ำหนักเวลาเรา ลงลูกระนาดขับตกหลุมอะไรแบบเนี้ยครับ มัน บ่อยๆอะครับ มันสะสมลุกไม่ได้เลยครับ มีอยู่วันหนึ่งมันมันเจ็บหนักครับ ลุกจากที่นอนไม่ได้เลยครับ ต้องให้แฟนมาช่วย แล้วก็เข้าโรงพยาบาล <laughs> ทีนี้ดูอาการไม่ดีขึ้นก็ที่บ้านก็พาไปรักษา หมอตามบ้านนะครับ
หมอแผนโบราณ
แบบนวด
อย่าง
หมอแผน
นวด
เงี้ยเหรอ?
โบราณอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำมันใช่ใช่ครับ
อืม
อ่าอาทิตย์หนึ่ง หนักกว่าเดิมอีกครับทีนี้ อ่าอันนี้เขาแนะนำให้ผมไปหาหมอเกี่ยวกับกระดูกและข้อครับ ใช่ แล้วก็เจาะเจาะน้ำข้างในออกอะครับ ก็ก็ดีขึ้นครับกายภาพ
แล้วคุณหมอได้บอกไหมคะ
แล้วคุณหมอได้
ประมาณ
ว่าเป็นอะไร?
บอกไหมคะว่าเป็นอะไร
เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกอะครับ
อ
ทับเส้นประสาทืมัน
ม
น่าจะเกี่ยวกับการนั่งนานด้วยครับ นั่งอยู่ที่เดิมซ้ำๆมันมันกดทับครับ
ส่วนอาชีพก็คือ
ส่วนอาชีพก็คือ
ไรเดอร์ คือต้องเลิกไปเลยเหรอคะ
ไรเดอร์คือต้องเลิกไปเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
หรือว่ายังไง?
อ่าไม่ได้ขับแล้วครับเพราะว่า ว่าจะให้หายดีก่อนครับแล้วค่อยมาขับเสริมหลังจากเลิกงานอะไรแบบนี้ครับเพราะว่า กลัวแล้วครับ <laughs>
หมดหมดค่ารักษาไป
ค่ารักษาไป เยอะไหมคะคุณนัท?
เยอะไหมคะคุณนัท
เยอะอยู่ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ใช้ไม่มีประกันสังคมอะไรด้วยครับ มันมันก็ต้องเสี่ยงเอาอะครับ ถ้าไรเดอร์ต้องระวังเอาเองด้วยครับ มันเสี่ยงหลายอย่างครับ ไหนจะ อ่าอาหารลูกค้าไหนจะรถอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ด้วยครับ พอเจ็บตัวแล้วก็ ทำงานไม่ได้ขาดรายได้อีก บางคนก็
อืม
อืม
เหมือนผมนี่แหละคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงคงไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวก็หายพอ ให้รักษาตั้งแต่แรกเลยครับ อย่าปล่อยไว้ถ้าเจ็บ ก็พักก่อนดีกว่าไม่ต้องฝืนครับ พอเป็นหนักแล้วมันจะเหมือนผมนี่แหละครับ <laughs> กว่าจะหายอีกว่าแล้วก็ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมอีกครับ เวลาหาย ต้องระวัง ทำกิจกรรมอะไรก็ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ อยากให้เพื่อนๆ ดูแลสุขภาพดีกว่าครับ ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน รักษาตั้งแต่แรกครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ไหวครับ แค่สับ ขับเสริมหลังเลิกงานสักออเดอร์สองออเดอร์ระหว่างกลับบ้านก็พอแล้วครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ยูทูบ Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ